ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้นะครับชวนจับกระแสใต้นะครับกระแสดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับสงกรานต์นี้ก็เที่ยวแล้วครับน้องยอมนะวันนี้เราก็มีที่ท่องเที่ยวมานำเสนอแต่เป็นที่ท่องเที่ยวชุมชนกันบ้างนะครับเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ดีโฮปนะครับบ้านวังศิลาดิเรกชั่นในโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ Champ นั่นเองนะครับรายละเอียดเป็นผันเพื่อวันนี้มาจับกระแสใต้กับท่านประโมทดำจวนลมครับพัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ท่านธำรงจิตหนุ่มครับพัฒนาการอำเภอบ้านนาซ่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับนะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนทำความเข้าใจก่อนกับท่านหัวหน้าครับแนวคิด
อืม
การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เราเรียกว่า Champ เนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับ ก็ในส่วนของแนวคิดนะครับในการดำเนินโครงการการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือว่าดีงบนะครับของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย
ครับดีครับ
เป็นตัวกิจกรรมที่ต่อยอดนะครับมาจากชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ย
อืม
ค่ะ
มีถึง25ชุมชนนะครับ
ชุมชน ครับ
แล้วก็คัดเลือกมานะครับชุมชนที่มีความเข้มแข็งนะครับของเรามีอยู่6ชุมชน
อืม
ก็มาพัฒนาต่อยอดในส่วนของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ก็เป็นตัวรูปแบบการจัดการการท่องเที่ยวที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมหรือโปรแกรมการท่องเที่ยวที่มีอยู่ในชุมชนที่ดึงเอาความเป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรมเสน่ห์ของความเป็นชุมชนเนี่ยมาหลังชั้นมาจัดการให้เป็นโปรแกรมท่องเที่ยวและเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนะครับนี่คือตัวโปรแกรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือว่า
อืม
ค่ะ
ดีงบนะครับ
อืม
คือไม่ใช่เที่ยวแบบเลที่วิวสวยอย่างเดียวแต่ได้ทำนู่นทำนี่ในชุมชนด้วยเห็นวิถีชีวิตด้วย
ครับ ครับได้มีส่วนรวมในส่วนของ
ค่ะ
อ่า
การออกแบบการท่องเที่ยวรวมกับชุมชนได้ด้วย
อืม
อ่
ครับครั
ค่ะ
าครับ
บผม
ทีนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยค่ะวัตถุประสงค์จริงๆของเราเนี่ยมีพันธุ์พืชมั้งคะ
วัตถุประสงค์ของการจัดการการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยตัวหลักเลยนะครับก็คือในเรื่องของการส่งเสริมเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับการท่องเที่ยวโดยชุมชนก็คือการท่องเที่ยวที่ชุมชนเป็นผู้จัดการการท่องเที่ยวโดยไม่ไปทำลายทรัพยากรและวัฒนธรรมนะครับของความเป็นชุมชนทุนของความเป็นวัฒนธรรมเดิมเป็นเพียงการต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าแล้วก็คุณค่าของความเป็นวิถีและก็วัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการดำเนินการเนี่ยก็เพื่อจัดการนะครับการก่อน5ตัวโปรแกรมการท่องเที่ยวหรือว่าแชมป์เตระหวาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ให้เป็นตัวโปรแกรมการจัดเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ก้าวไปมีส่วนรวมนะครับแล้วก็ประการที่3ก็คือการเพิ่มศักยภาพของชุมชนของผู้นำของนักเล่าเรื่องนะครับถึงจะนำสู่การพัฒนาไปเป็นนักเล่าเรื่องหรือ ชาวบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ
อืม
ค่ะ
แน่นอนแล้วครับพัฒนาชุมชนเข้าไป เป็นแนวทางในการท่องเที่ยวนะในครั้งนี้ผันปลื้มมั่งกับทางท่านผอชเอง
ครับผม ก็คือในส่วนของแนวคิดเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ย ตามที่นำเรียนเดิมเนี่ยในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยได้สนับสนุนการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ก็คือโอท็อปนะครับแต่ในมุมมองเนี่ยเพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนและทุกคนมีส่วนร่วมกับการจัดการชุมชนการมีแนวคิดในการที่จะดึงการท่องเที่ยวเนี่ยให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในชุมชนไปเลือก5สินค้าในชุมชนนะครับ
อืม ครับ
โดยการจัดการเป็นตัวโปรแกรมการท่องเที่ยวขึ้นมานะครับผ่านตัวผลิตภัณฑ์ผ่านตัวกิจกรรมต่างๆของชุมชนนะครับ
อืม อืมแล้วครับ
อืมค่ะแล้วก็แน่นอนและกิจกรรมนี้เราเลือกพื้นที่อำเภอบ้านนาซ่านค่ะ
นี่คือ
ครับผม
ก็ต้องถามทางด้านของฐานพัฒนาการอำเภอบ้านนาซ่านว่าพอมาลงที่ในอำเภอเราแล้วค่ะการดำเนินการในพื้นที่เป็นพันธุ์พืชมั่ง
ครับผมก็ตอนแรกก็ต้องไปสร้างความเข้าใจนะครับเพราะว่า หมู่บ้านในวันที่นี้เราจะตั้งมาหลายปีแล้วนะครับนะก็มีกิจกรรม
ค่ะ
มาเรื่อยนะครับนะที่แต่ว่าที่นี้มา
ครับ
กิจกรรมตัวนี้เข้าไปไม่ปุ๊บก็ต้องไปฟื้นฟูไปทบทวนกันครับก็
อืม
ดีที่ว่า ชุมชนของเดิมก็มีก็พูดคุยกันก็เมื่อที่ท่านประธานจังหวัดได้บอกนะครับว่า ต้องไปทดสอบโปรแกรมต้องไปคัดเลือกโปรแกรมให้ได้10ครับตอนแรกเราก็ได้ประมาณเกือบ20นะครับนะแต่ก็คัดกันมาครับจนเหลือ
อืม
เลือกสิโปรแกรมไหน
10 โปรแกรมครับผมตรงนี้
อย่างนาซ่านเองเรามีชุมชนเนี่ยไล่ชุมชนไหมครับ
จะมีในวันที่จริงๆ3ชุมชนครับนะแต่ว่า
สร้างชุมชนจากกี่มาชุมชนในจังหวัด
ครับผมก็ได้ทำแล้วได้ทำไปใน ดีโฮปนี่คือบ้านน้องปลิงได้ทำไปแล้วนะครับนะ
ครับอ๋อ
ก็ส่วนสาราอาทิตย์นะครับนะตรงนั้นในเขตบริเวณนะครับผม
ส่วนอาทิตย์ นี่เซ็ตไปแล้ว
ครับก็ยังขับเคลื่อนอยู่แต่บางโปรแกรมนะครับบางโปรแกรมก็ต้องฟื้นฟูครับพอมาปีนี้ก็เป็นของในบ้านวังศิลาครับผม
วันนี้ก็คือเป้าหมายที่เราจะพูดก็คือ
ค่ะ
บ้านวังศิลาดีเรกซ่านนะครับ
ครับผม
อืม
หลายคนนึกภาพไม่ออกถ้าบอกวังศิลา
ค่ะ
ครับ
ไม่มีให้บ้างครับก็คือ็
ก เทโรจริงๆก็ส่วนลงนึงครับนะส่วนลง
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
นึง ส่วนลงนึงก็เป็นใน โปรแกรมนึงใน
ค่ะ
10 โปรแกรมด้วยครับครับผม
ใน10 โปรแกรม ของบ้านวังศิลาดีเรกซ่านของหมู่ซ้ำเพิ่มพูนทรัพย์
ใช่ใช่ครับ เพิ่มมูลทรัพย์ครับผมมานะครับ
อืม
เอาวันนี้ก่อนเหลาคิดว่าเสน่ห์ของชุมชนเพิ่มพูนทรัพย์เป็นแบบบ้าง
อ่า
ครับผมก็มาจากที่มา10โปรแกรมนี้มันจะต่อเนื่องได้เลยครับเพราะว่าชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนที่ว่ามีส่วนมีได้นะของเพิ่มมูลทรัพย์ส่วนที่จะเป็นวันนั้นแล้วก็มี เราไปค้นหาโปรแกรมมันก็มีเนี่ยมันมีเห็นสะพานเห็นคลองชาวว่างใช่ไหมครับนะ
ค่ะ อืม
มีป่าชุมชนครับมีป่าชุมชนแล้วก็ มีคลองนี่เมื่อที่ส่วนหนึ่งก็พอหน้าหงอหน้าเรียนนะใช่ไหมครับ
ครับ
คนก็จะไปท่องเที่ยวครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปโดยตัวไปแล้วก็มีที่พักนะครับนะที่พักก็มีนะครับก็อยู่ในโปรแกรมของเราทั้งหมดครับครับผม
ค่ะ อืมแล้วก็อันเนี้ยค่ะทาง10โปรแกรมที่ท่านได้บอกและแต่เดียวเนี่ยค่ะถ้าว่านักท่องเที่ยวได้เข้าไปแล้วเนี่ยจะได้สัมผัสกับเสน่ห์ชุมชนพันธุ์พืชมั่ง
ใช่เขาก็ได้ลงมือปฏิบัติเมื่อที่ทางมันจะได้บอกใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
คือการคัดเหลือนะเหลือว่าตัวเองเราเนี่ยจะไปโปรแกรมไหนบ้างก็คงจะทั้ง10โปรแกรมนี้ก็แนะนำเลยได้ไหมครับนั่นนะครับครับนะครับเมื่อเริ่มโปรแกรมไหนก็ส่วนหนึ่งนะครับนะ
ได้เลยได้เลยครับที่โปรแกรมเริ่มเลยนะครับ
อืม
เพราะเป็นจุดที่ว่าคนในอำเภอและต่าง ในจังหวัดจะ
รู้จักอ่า
รู้จักกัน นะครับเริ่มต้นที่ส่วนหนึ่งนะครับนะก็เป็นเนี้ยอยู่ริมคลองจะว่างมีส่วนงอมีที่พักเล่นน้ำแล้วก็มีหาดทรายนะครับนะ
อืม
สามารถเล่นวาวแล้วที่พักผ่อนได้เลยครับตรงนี้ก็เนี้ยจะเป็นจุดหลักที่ว่าจะใจเปิดในพิธีด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เปิดเสร็จปุ๊บก็ จะไปที่ ป่าชุมชน
ป่าชุมชน
อืม
ครับก็เป็นป่าที่เรือประมาณ900กว่ารายครับนะตอนนี้ครับนะ
โอ้เยอะนะ
อืม
900กว่ารายครับนะ
ค่ะ
ครับแล้วก็โปรแกรมอื่นก็เราจะดึงจากป่าชุมชนไหมนะครับ
อืม
ก็แล้วก็มีบ้านสวนปันสุขบ้านสวนปันสุขก็นี้เป็นที่พักนะครับเป็นที่พักนี่
ค่ะ
อืม
โปรแกรมที่สร้างเป็นที่พักก็เหมือนกับภูมิวิลาทั่วไปแต่ว่าจะไม่มีสระน้ำนะแต่ว่าจะเป็นลำธาร
สระน้ำ
อ๋อ
อ่า
ธรรมชาติ
จะมีลำธารครับ
อ๋อ
น้ำเย็นสบายนะครับนะจะมีห้องพักมีที่คือ
ค่ะ อืม
ได้ทุกอย่างไปหม้อเป็นลั่งเลยก็ได้หรือว่าเป็นห้องก็ได้ครับผม
ค่ะ
นั่นก็โปรแกรมที่3นะครับ
ค่ะ
ส่วนโปรแกรมที่4ก็คือ หมายกวาดดอนะครับนะหมายกวาดดอหมายกวาดดอยานะแต่ว่าดอก็ห้าจะบุญเข้าในป่าชุมชนตรงนี้แหละชาวบ้านก็ไปห้ามาครับมาทำกันถ้ามีการทำก็ คนทำ ป้าแกบอกเลยว่าแกรับประกันเลยครับนะว่า6 เดือนอย่างน้อยใช่ไม่ลดไหนก็เพราะแกจะ
ไม่รุดเนี่ยอ่า
อืม
จ่ายค่อนข้างจะเก่งแรงนะครับ
ก็คุณนักท่องเที่ยวสามารถไปแลกการทำได้ด้วย
ค่ะ ไปลองทำได้ด้วยนะ
ทำได้ด้วยแล้วเอากลับไปได้เลยครับนะ
อ่า
แต่ถ้าเราไปทำใน6
ฝึกทำ
เดือนถึงไหมไม่รู้
หกวัน
ก็
ได้ก็
ไม่แกจะดูว่ามาตรฐานแกจะ
อืม
ตรวจสอบก่อนกับก็จะปล่อย
อ๋อก็
อ่
ออกมา
มี QC ก่อน
า
ใช่ครับนะครับผมแล้วก็โปรแกรมต่อไปกับโปรแกรมน้ำพริกตะไคร้นะครับนะก็เป็นตัวไปแต่มันจะมีรสเป็นธรรมชาติเป็นของหมู่บ้านนะครับนะจะมีรสเข้มอะไรแบบนี้อยู่ที่เหลือกันนะครับตรงนี้
อืมค่ะ อืม จัดจานเลยนะ
แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราจะชอบนะครับตรงนี้ครับก็ทำเสร็จก็เขาจะให้เป็นกระปุกกลับมาเลยนะครับนะ
ค่ะ
อืม
ลงมือปฏิบัติ
อ่ะ
ค่ะ
ลูกชกลอยแก้วครับตรงนี้ก็จะเป็นกิมมิคนิดนึงตรงที่ว่า
ครับ
อืม
จะเป็นอยู่ในป่าชุมชนแล้วก็ค่อนข้างง่ายยากนะครับนะตรงนี้แล้วก็เป็นเขาเรียกต้น กินแหมลูกกินแหมใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
ปีเป็นแล้วก็ใต้เลย
ใช่มันจะเป็นมันจะนั่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะตายไปโดยไอ้นู่นเลยครับนะตรงนี้
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำนะครับนะครับแล้วก็ข้าวเผาเบเรตนะครับนี่ถ้ามา ก็เป็นที่ว่าอาจจะมีทั่วไปก็จริงแต่ว่าทีนี้มันก็ ห้าจะในป่าชุมชนมานะ
อืม
อืม
แล้วเรามาทำแล้วก็
ทำข้าวลำใบเด็ดเนี่ยนะครับข้าวพ่อใบเด็ด
ใช่ครับ ใช่ครับก็ข้าวเผาเบเรตนะครับผม
อืม
ค่ะ
ผมสนใจเก่งแต่ปลาวุธ
แต่ปลาฮดครับแต่ปลาฮดตรงนี้ครับเป็นปลาที่ว่าอยู่ในคลองชะว่าง
อ่า
นะเป็นปลาท้องถิ่น
มีทีเดียวนะก็ว่านะมีทีเดียว
ครับครับท้องถิ่นห้าอยากมาครับนะ
อืม
อืม
ตรงนี้ก็เป็นที่ว่า <coughs> มันในบ้านอาซาตรงนี้ทางอำเภอก็พยายามคุยกันว่าจะอนุรักษ์แบบนี้ด้วยนะครับนะวิธีที่รักษาแล้วก็อนุรักษ์ไว้นะ
อืม
อืม
ครับ
ปลาวุธ
อันนี้กินกับข้าวเผาใบรัดอะไรนะ
ครับส่วนใหญ่จะทำแบบนั้นครับมันจะเป็นโปรแกรมที่เราเหลือมัน
ค่ะ
ก็
จะเซ็ตมันจะลงตัวครับนะตรงนี้นะ
อืม
อีก
ค่ะ
ครับ
สองโปรแกรมครับวะนะ
ครับก็ลูกมะละกอลูกด้วยถอดก็เทียถอดมาทำถอดแล้วก็
อันนี้เป็นเมนูพิเศษ
ตัวไปกับหน้าเมื่อเอาเดิมของเราแล้วครับนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยำผักเหวนนะครับยำผักเหวนก็ครับก็เป็นแต่ว่ามันก็รสจัดจ้านเหมือนนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนทั้งหมดนะครับที่พูดนี่ครับผมครับ
เป็น ภาคจากชุมชน อ่า อ่า ครับก็คือนักท่องเที่ยวก็จองเป็นโปรแกรมนี้ได้เลยก็ได้ไป
ค่ะ อืม
ใช่
ค่ะ
สัมผัสทุกอย่างตามที่ว่ามา10 โปรแกรมเนี้ยนะครับ
อืม
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ อ่ะเราได้ฟังทันแล้วก็พอจะมองภาพออกกันแล้วค่ะ ทีนี้ต้องถามทางด้านของทันพัฒนาการจังหวัดแล้วค่ะว่าในอนาคตเนี่ยค่ะเราจะขยายพ้นแล้วก็ดำเนินการไปในพื้นที่อื่นๆอีกไหมคะ
ครับ แน่นอนครับเพราะว่าในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับถ้าเรามองในเรื่องของศักยภาพเรื่องของเสน่ห์ความเป็นสุราษฎร์เนี่ยเรามี ความเป็นมาของวัฒนธรรมที่ยาวนะครับมันมีเสน่ห์อะไรที่สามารถที่จะดึงแล้วก็นำมาจัดทำเป็นตัวโปรแกรมหรือว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวได้นะครับอยู่ที่การ
ครับ
สร้างสรรค์นะครับของแต่ละชุมชนนะครับวันตรงนี้ ในส่วนของการจัดการเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวตรงนี้มันเป็นผลในเชิงของเศรษฐกิจในภาพรวมของชุมชนด้วยและสิ่งสำคัญก็คือการมีส่วนรวมของคนในชุมชนนะครับ
อืม
จะทำให้ตัวของ กิจกรรมการท่องเที่ยวตัวนี้นำมาสู่เรื่องของการจัดการการชุมชนเพื่อการพึ่งตนเองในอนาคตนะครับโดยการดึงเอากิจกรรมเนี้ยมาทำให้เกิดกระบวนการของการมีส่วนรวมของชุมชนนะครับ
ค่ะ
อืมนะครับแล้วก็สาบต่อเช้านี่มีกิจกรรมนะครับสำคัญคือกิจกรรมเชื่อกิจกรรมเธอกับฉันยันว่างเดี๋ยวอ่ะ
อืม ค่ะ
จัดขึ้นต่อเช้าแล้วว่านะครับเป็นแบบนี้ครับ
ครับผมก็กว่าจะได้ชื่อนะครับต้องคุยกันคุยกับคือพยายามให้คลองจ้องนะครับนะเธอกับฉันยันว่างครับยันว่างก็คือ
แจ้งเลย
คลองแดงกับอีกอย่างกับคลองชาวว่างใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
พยายามให้ชื่อคลองจ้องตรงนี้ด้วยครับนะครับกิจกรรมก็จะมีจริงๆก็จะเริ่มประมาณ4 นาฬิกา6 โมง4 โมงเย็น16 นาฬิกาครับ
เออเออต่อเช้า
ตรงนี้ใช่ครับเพราะว่าพยายามให้คือ ให้ไปติดช่วงเย็นเพราะอะไรครับเพราะว่าบรรยากาศมันจะได้สะพานและ
อันนี้จัดที่ส่วนลุงหนึ่ง
แสงแดด ที่ส่วนหนึ่งครับนะที่ผม
เป็นการเปิดโปรแกรมนี้ถูกไหมครับเป็นการเปิด
ใช่ครับผม
อืม
โปรแกรมแต่เราใช้ชื่อว่ากิจกรรมเติมจันยันวาง
ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อให้เปิดแหล่งท่องเที่ยวโปรแกรมท่องเที่ยว
ใช่ ให้ข้าวกันครับตรงนี้ก็มีกิจกรรม
ครับ
มีการ จัดนิทรรศการที่โปรแกรมที่เราพูดเมื่อกี้นะครับนะ
ครับมี
ค่ะ
ต้องเอามาโชว์ด้วย
หมดเลยแต่มารวมทีเดียวกัน
อืม
อ่าครับ
มาโชว์ทางให้แล้วให้ลองทำด้วยครับให้ผู้เข้าร่วมทั้งหมดได้เข้าร่วมในที่สนใจนะครับนะแล้วก็มี
ครับ
บูธโอท็อปทั่วไปนะครับของจังหวัดของอำเภอก็ไปรวมด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มมานิดนึงครับเมื่อวานก็ไปทำสะพานข้ามคลองเป็นสะพานไม้ครับนะเ
ค่ะ
อืม
พื่อเชื่อมโยงทั้งสองคลองเพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นหาดทรายเลยที่ปักเทเล่นวาวเทเล่นน้ำนะครับจะมีฝั่งนี้จะเป็นพิธีเปิดที่ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าสร้างชาวบ้านรวมกันสร้างสะพานเสร็จเมื่อวานครับนะเสร็จ
อืม อืม
อ่า
เรียบร้อย
ครับ
พร้อมเลย
แล้วครับตรงนี้
สวยแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่ะหัวหน้าเชิญชวนนี่ครับ
ค่ะ
มาที่งานต่อเช้า
ครับก็เชิญชวนนะครับในส่วนของพรุ่งนี้นะครับ18 เมษายนนะครับ รวมกิจกรรมเตอกับชั้นยันว่างนะครับ บ้านวังศิลาดีเลกซานนะครับซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยในตัวโปรแกรมตามที่ท่านประธานอำเภอได้แจ้งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวของการนำมา สาธิตนะครับกิจกรรมโปรแกรมการท่องเที่ยวตั้ง10โปรแกรมที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ไป
อืม
เที่ยวไปเยือนเนี่ย
ครับ
ได้รวมในการ สัมผัสกับความเป็นเสน่ห์ของชุมชน บ้านวังศิลาดิเรกสารนะครับก็เชิญทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ตั้งแต่4 โมงนะครับ เธอกับชั้นยันว่างนะครับ
ไป
ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับรวมกิจกรรมครับผม
ไปกันได้นะครับนะวันนี้พยากรณ์อากาศก็บอกแล้วหมดเข่งวันนี้
ครับ
อืม
ต่อเช้าอากาศดีแน่นอนนะครับไปเถอะกับชั้นยันว่างกันได้ที่ บ้านวังศิลาดิเรกซ่านนะครับอยู่ที่นาซ่านสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านประโมทดำจวนลมกับพัฒนาการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านตำรงจิตนุ่มกับพัฒนาการอำเภอบ้านนาซ่านไม้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ทั้งสอง
มากขอบคุณ
ขอบคุณ
ท่านค่
มากครับผม
ครับ
ะ
ครับผมครับ
แล้วก็วันนี้ค่ะรายการแหลงข่าวชาวใต้ของเราแมทเวลาลงแล้วนะคะเราสี่คนพร้อมด้วยทีมงาน NBT ภาคใต้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ